ที่น้องโอ๋ไม่เคยชนะชกหกครั้งแพ้หกครั้งแสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมมวยไทยแอคโคโชว์ไฟเก่าเหลาความโหดของโคตรมวยสารคามที่หามน้องโอ๋ลงเวทีไปสองหนจากการชนกันหกครั้งผลออกมาฝั่งแสนชัยชนะทั้งหมดแถมโดนกดน็อกไปสองมองคะแนนแสนชัยคว้าไปสี่เข้าทีไฟที่หาคลิปได้เริ่มจากไฟที่สามตามมาในปีห้าสามวันที่ห้าพฤษภาคมศึกวันมิตรชัยเปิดเวทีราชดำเนินดูเพลินๆที่ยกสามทั้งคู่เดินทำผัดกันเตะผัดกันต่อยที่เห็นบ่อยๆคือแสนชัยยกบังได้เกือบทุกลูกเหมือนถูกคาดเดาไว้แล้วแสนชัยไม่แคล้วเดินทำต่อไม่รอลีมีพลาดไปโดนหมัดโดนแข้งสองสามทีก็ไม่ได้มีอาการกรรมการบอกชกกันต่อช็อตนี้ตั้งตารอดีๆเพราะมีจังหวะเด็ดเจ็ดย่านน้ำโคตรมวยสารคามซอยแข้งปล่อยฮุกซ้ายจ่ายศอกขวาโยนซ้ายหน้าและตามด้วยหมัดชุดหยุดความสดโดยความเก๋าแต่น้องโอก็ไม่เหงาเพราะมีกรรมการประคองมองแล้วไม่ได้สติต้องยุติการชกไฟนี้ชัยชนะตกเป็นของแสนชัยไฟต่อไปฉลองปีใหม่ในศึกวันมิตรชัยแถมแสนชัยต่อให้สองปอนด์รอนอนอยากแก้มือถือสถิติชนะมารัวๆหลังแพ้แสนชัยในไฟล่าสุดที่เจอกันทำให้ไฟนี้น้องโอทำการบ้านมาดีเตะแล้วถอยถอยแล้วเตะลดหมัดแยบแถมกาดสูงปิดปลายคางพร้อมสางหนี้แค้นในวันนี้แสนชัยเริ่มลำบากจากเป็นต่อพอช่วงท้ายตกเป็นรองเพราะน้องไม่สะเทือนเลยเหมือนจะไม่ง่ายแล้วนะครับสำหรับไฟนี้แต่เห็นจังหวะดีกวาดล่างในยกท้ายและการคายอาวุธที่มากกว่าทำให้คะแนนพลิกนำในช่วงท้ายกลายเป็นชัยชนะของแสนชัยเห็นก็ว่าของแสลงกันไม่มีวันชนะแน่นอนสุดท้ายปะทะกันในไฟที่หกยกมาลุมพินียี่สิบแปดกุมภาพันธ์ปีห้าเจ็ดเว้นไปสี่ปีต้องมีอะไรมาสู้หลังคาใจในไฟที่ผ่านมาเลยเดินหาเสี่ยเหนาเพชรยินดีบอกผมขอโอกาสแก้มืออีกทีครับแถมแสนชัยรับต่อสามปอนด์ยกหนึ่งยกสองไม่มีอะไรก็จะใส่กระปาไปยกสามยอดมวยสกลชนโคตรมวยสารคามตามที่ดูแสนชัยยังเป็นฝ่ายเดินดูกันเพลินๆความหนักเป็นของฝั่งน้องโอแต่แสนชัยไม่ได้โมโหยังยกบังได้อยู่มีลูกบู๊ด้วยความเร็วฉาบฉวยอวยหมัดซ้ายคืนไปเหมือนกันชกกันโดย ไอ คิว เพราะเป็นมวยฝีมือทั้งคู่ดูกันถึงช่วงท้ายคล้ายว่าจะเจอเลี่ยมมวยของแสนชัยเหวี่ยงเข้าไปแล้วตีเข่าตีเข่าแล้วเข้าทำเป็นชุดน้องโอเลยสะดุดและใจเสียใจก็หมดแรงก็หมดหลังบีบทกันมาห้ายกตกเป็นของแสนชัยในที่สุดทั้งคู่เลยต้องหยุดต่อยกันและหันมาเคารพกันเป็นพี่เป็นน้องแทนและยังยกให้เป็นอาจารย์เป็นที่เรียบร้อยเพราะโดยช่วงเวลาน้ำหนักและสัญญาต่างๆทำให้ไม่สามารถโคจรมาเจอกันได้แล้วแต่ก็ไม่แคล้วยังเป็นคู่มวยในฝันที่อยากให้ปัจจุบันเจอกันสักครั้งหนึ่งอยู่ดี